สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะฮะกลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมครับปาล์ม3บาท5บาทนะครับแต่ว่ามาในวันนี้ไม่ได้มาวิเคราะห์วิจารณ์เกมที่เชลซีจะลงสนามนะครับเนื่องจากเป็นช่วงของ FIFA Day ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรแกรมทีมชาตินะครับซึ่งแน่นอนครับนักเตะอย่างพวกเมสันเมาท์ริสเจมหรือแม้กระทั่งมาเตโอโควาซิชหรืออีกหลายๆคนก็ไปรับใช้ทีมชาตินะครับแต่ก็จะมีข่าวร้ายอย่างที่ได้รายงานไปใน Facebook นะครับก็คือเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้ที่มีอาการบาดเจ็บก็ต้องดูว่าจะกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งเดี๋ยวเชลซีเนี่ยจะมีโปรแกรมเล่นกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับในส่วนของตรงนั้นแต่ว่าวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นข่าวเรียกว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นข่าวที่ทำให้แฟนเชลซีหลายคนตั้งคำถามครับก็คือการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าสไตรเกอร์นะครับต้องบอกว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ดูเหมือนว่าเชลซีก็น่าจะตามหาผู้เล่นในตำแหน่งตรงนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ประเด็นหลักๆก็คือเชลซีไปมีข่าวเชื่อมโยงกับเออร์ลิงฮาแลนด์กับโรเมลูลูคาคูนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงหรือว่ามาวิเคราะห์เรื่องของลูคาคูกับเออร์ลิงฮาแลนด์ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับว่าเชลซีควรจะดึงผู้เล่นคนไหนเข้ามาเสริมทัพนะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับยังไงฝากขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ Suzuki Way of Life ตอนนี้มีมอเตอร์โชว์อยู่ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift โปรโมชั่นพิเศษก็ไปดูกันได้นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับรวมไปถึงสิงห์ World of Football นะครับติดตามคอลัมน์ที่ผมไปเขียนได้ทุกวันจันทร์ในเพจของสิงห์ World of Football แล้วก็อย่าลืมครับใครที่รับชมคลิปของผมแล้วนะฮะนอกจากดูคลิปนี้แล้วอยากไปดูคลิปอื่นๆประวัติของจอร์จินโญ่แล้วก็เรื่องราวการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยของทีมสิงห์บลูของเราก็อย่าลืม Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทแล้วก็ใน Facebook ก็ชื่อเดียวกันครับปาล์ม3บาท5บาทนะครับก็มาพูดถึงกรณีของกองหน้าทั้ง2คนครับที่มีข่าวกับเชลซีในช่วงวัน2วันที่ผ่านมานะครับทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์กับโรเมลูลูคาคูเนี่ยคือประเด็นของข่าวเนี่ยมันถูกนำเสนอทั้งใน The Athletic นะครับรวมไปถึงสื่ออย่างเมโทรแล้วก็สื่อหลายๆสื่อในต่างประเทศชื่อดังนะครับหลายสำนักเลยคือข่าวมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับมีข่าวว่าเชลซีสนใจเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยผมว่าข่าวนี้น่าจะได้ยินกันมาประมาณสักเป็นเดือนแล้วแหละแต่ปรากฏว่าช่วงหลังมันมีข่าวว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยทางดอร์ทมุนด์เขาไปตั้งค่าตัวไว้สูงระดับที่ประมาณ150ล้านปอนด์หรือประมาณ180ล้านยูโรซึ่งค่าตัวตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นค่าตัวที่สูงมากๆแล้วก็เชลซีอาจจะถอยทัพนะครับก็เลยทำให้อาจจะไปหันล่าตัวโรเมลูลูคาคูของอินเตอร์มิลานแทนซึ่งตรงนี้ผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่าในกรณีของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยสัญญาของเขาเนี่ยที่มีข่าวออกมาว่าอาจจะเป็นการ เรียกว่า ในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับที่ค่าฉีกสัญญาจะเหลือประมาณสัก75ล้านปอนด์เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้การันตีนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นจริงอย่างที่บอกเนี่ย ถ้าดอร์ทมุนด์จะทำเงินให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาต้องปล่อยในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นส่งสัญญาณไปถึงเชลซีหรือทีมอย่างแมนซิตี้หรือปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ดีว่าถ้าอยากได้ซัมเมอร์นี้แน่นอนครับ จากข่าวตรงนี้ 100 ล้านปอนด์มีแน่ๆ ดีไม่ดีเกิน 120 ล้าน เพราะฉะนั้นผมจะประเมินค่าตัวของเออร์ลิงฮาแลนด์ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดของทั้ง 2 คนนะครับ ส่วนโรเมลูลูคาคูเนี่ยอย่างที่เราทราบก็เคยเล่นกับเราเป็นเด็กของเรามาก่อนในปี 2011 ถึง 2014 ตอนนั้นลูคาคูก็ยังเด็กมาก ลงเล่นกับเราแค่ 10 เกม แล้วก็ยังไม่ยิงประตูตอนนั้นต้องบอกเลยครับว่ามาแค่ตัวใหญ่อย่างเดียว แล้วก็ฝีเท้ายังไม่ฉกาจฉกรรจ์เท่าตอนนี้นะครับ แต่ถ้าดูในตอนนี้ตอนเขาอยู่อินเตอร์มิลานเนี่ยลงเล่นแต่ปี 2019 62 นัด 42 ประตู ถือว่าใช้ได้ ก่อนหน้านี้กับแมนยู 66 นัด 28 ประตู ถือว่าค่าเฉลี่ยค่อนข้างสูสี แต่เดี๋ยวค่อยมา พูดถึงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ประเด็นที่ผมจะมาพูดทั้งฮาแลนด์กับโรเมลูลูคาคูนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นเรียกว่าการวิเคราะห์ของตัวผมเองนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการเรียกว่ารับฟังแล้วก็รับชมไปแล้วกันนะครับ ข้อแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือเชลซีจะ ต้องเลือกกองหน้าคนไหน ถ้าเป็น 2 คนนี้ในมุมมองผมนะครับ คนแรกถ้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ในมุมข้อดีคือ 1 อายุการใช้งานน้อยนะครับ อย่าลืมว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นี่อายุแค่ 20 ต้นๆ แล้วถามว่าเรื่องของการพิสูจน์ตัวเอง แน่นอนครับเขาผ่านการเล่นกับทีมในลีกออสเตรียกับบุนเดสลีกาเยอรมัน แต่ก็มีข้อเสียตรงที่เขายังไม่เคยเล่นใน Premier League ซึ่งตรงข้ามกับลูคาคูนะครับเคยเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยเล่นกับเวสต์บรอมในตอนยืมตัวเคยเล่นกับเชลซีเพราะฉะนั้นประสบการณ์ตรงนี้เออร์ลิงฮาแลนด์จะเป็นรองโรเมลูลูคาคูนะครับแต่ถ้าในมุมผมเนี่ยเออร์ลิงฮาแลนด์กับโรเมลูลูคาคูซึ่งเป็นกองหน้า striker เหมือนกันซ้ายทั้งคู่ถามว่าเชลซีมีความจำเป็นต้องเอากองหน้าแบบนี้มาไหมในมุมผมถือว่ามีความจำเป็นมากๆนะครับ พอพูดแบบนี้หลายคนจะตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วติโมแวร์เนอร์ที่เอามาเนี่ยจะเป็น striker ได้หรือเปล่า คือถ้าดูจากสไตล์การทำทีมของโทมัสทูเคิลแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะใช้ติโมแวร์เนอร์เป็นลักษณะของ second striker หรือ กองหน้าที่ยืนด้านหลังของลูคาคูหรือเออร์ลิงฮาแลนด์หรือลักษณะเป็น forward left นะครับยืนทางซ้ายไม่ได้เป็น striker ซะทีเดียว ถ้าอธิบายแบบนี้หลายคนอาจจะยังงง striker หมายความว่าไงคือเป็นกองหน้าตัวเป้ากองหน้าถล่มประตูเลย นึกถึงใครครับ นึกถึงสมัยก่อนก็คืออลันเชียเรอร์รุดฟานนิสเตรอยถ้าในปัจจุบันก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เออร์ลิงฮาแลนด์เป็นกองหน้าหรือเป็นผู้เล่นที่สำหรับใช้ทำประตูอย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพอพูดแบบนี้คนที่เชียร์ลูคาคูเนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ยมันมีเปอร์เซ็นต์ได้ ก็ตรงที่ว่าอย่าลืมว่าลูคาคูเป็นกองหน้าที่หลายคนกังวลกับเรื่องของการจับบอล first touch ก็ไม่ค่อยดีการจ่ายบอลหรือบางทีก็ไปยืนเก้ๆกังๆ เราจะได้เห็นอเล็กซิสเตะบอลไปอัดหัวกระบาลของโรเมลูลูคาคูแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะปฏิเสธไม่ได้หรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับการไม่ดึงลูคาคูคือลูคาคูเนี่ย ต้องบอกเลยครับเขามีสถิติในการยิงประตูหรือค่าเฉลี่ยต่อซีซั่นเนี่ย 20 ประตูต่อฤดูกาลซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่ต้องบอกว่าถือว่ายอดเยี่ยมนะครับคือลูคาคูเนี่ยเล่นกับทั้งเอเวอร์ตันแมนยู อินเตอร์เนี่ยใน 3-4 ซีซั่นหลังสุดเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยเขายิงเกิน 15 ประตูแน่นอน แล้วถ้าในทุกรายการเนี่ยเฉลี่ยเกิน 20 ประตูแทบจะทุกซีซั่นใน 5 ซีซั่นหลังสุดเนี่ยจะมีแค่ฤดูกาลสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์แต่ที่เขายิงแค่ 15 ประตูจาก 45 เกม ที่เหลือเนี่ยค่าเฉลี่ยคือครึ่งต่อครึ่ง คือถึงแม้ว่าอันนี้ต้องยอมรับนะครับ ผมเองเนี่ยก็ไม่ชอบสไตล์การเล่นของลูคาคูที่บางครั้งจับบอลแรกไม่ดีดูล้นตัว บางทีดูเก้ๆกังๆ เหมือนเป็นคนที่ต้องยอมรับเลยว่าเหมือนเป็นคนที่เล่นบอลแล้ว basic ไม่ค่อยดี แต่จุดหนึ่งครับด้วยสรีระที่ใหญ่ของเขาเนี่ยมันทำให้เขาสามารถทำประตูได้ ถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งเหมือนแฟนแมนยูไนเต็ดบางคนนะครับก็อาจจะไม่ใช่ชื่นชอบรุดฟานนิสเตลรอยกับลีลาการเล่นที่แบบไม่ได้สวยงาม ไม่ได้แบบพริ้วหรือว่าเป็นกองหน้าเทคนิคแบบเท็ดดี้เชริงแฮมหรือกองหน้าที่แบบเขาเรียกว่าการยิงประตูแบบพริ้วๆมาโก้แฟนบาสเทนแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะปฏิเสธไม่ได้คือสถิติของโรเมลูลูคาคูเนี่ยมันโหดเปิดหีบจริงๆนะครับแต่สถิติตรงเนี้ย เออร์ลิงฮาแลนด์ก็ทำได้เพียงแต่ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยยังไม่เคยเล่น Premier League ถ้าถามว่าจุดอ่อนของเออร์ลิงฮาแลนด์กับโรเมลูลูคาคูเนี่ย สองคนนี้เออร์ลิงฮาแลนด์จะมีจุดอ่อนที่ตรงนี้ครับเขายังไม่เคยผ่านการเล่น Premier League เราไม่รู้ว่าเออร์ลิงฮาแลนด์สุดท้ายมาเล่น Premier League จะ work หรือเปล่าเราเห็นเขากระชากหลุดเดียวคือเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่มีความเร็วเหมือนกันนะครับส่วนสูงสรีระก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเพราะเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยสูงอยู่ที่194เซนติเมตรโรเมลูลูคาคูเนี่ยสูงอยู่ที่190เซนติเมตรซึ่งไม่ห่างกันแต่ความหนาในลูคาคูหนากว่าแล้วก็ประสบการณ์ใน Premier League มีมาแล้ว ขณะที่ค่าเฉลี่ยผมถือว่าใกล้เคียงกันถ้าเต็ม10ก็คงให้8ให้9เท่ากันนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่ถ้ามองในมุมของคนที่เชียร์เออร์ลิงฮาแลนด์จุดหนึ่งที่เขาจะเด่นกว่าลูคาคูชัดเจนก็คืออายุการใช้งานเพราะว่าลูคาคูปัจจุบัน27ปีเออร์ลิงฮาแลนด์แค่20ปีโอ้ใช้งานได้ยาวๆนะครับแต่ถ้ามองในจุดด้อยนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์มีเอเย่นชื่อมิโนไลโอล่าเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนครับมันมีทั้งเรียกว่าจุดดีและจุดด้อยการซื้อผู้เล่นของมิโนไลโอล่าแน่นอนครับเงินใต้โต๊ะหรือว่าเงิน signing on fee มันสูงแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเชลซีเงินไม่ถึงนะครับอย่าลืมนะฮะเราจ่ายถึงแม้ว่าเราจะจ่ายค่าตัวเออร์ลิงฮาแลนด์150ล้านปอนด์มันไม่ได้จ่ายแค่นั้นครับเราต้องบวกเงินกินเปล่าที่จะให้เอเย่นเข้าไป เงินกินเปล่าคืออะไรครับ ผมเชื่อว่าหลายสโมสรยื่นข้อเสนอใกล้เคียงกันถ้าช่วงซัมเมอร์เชลซียื่น150ผมว่าเปเชก็มีปัญญายื่น150แมนซิตี้ก็มีโอกาสยื่น150ทีเนี้ยเอเย่นจะทำไงให้นักเตะ อยากมาเล่นกับทีมอย่างเราเพราะฉะนั้นครับเงินใต้โต๊ะอันนี้ต้องยอมรับครับว่าเงินตรงนี้มันมีส่วนทำให้เอเย่นน่ะเบี่ยงเบนผู้เล่นให้สามารถมาเล่นกับเชลซีได้ถามว่าเปอร์เซ็นต์ของเออร์ลิงฮาแลนด์กับการเล่นกับเชลซีมีไหมครับมีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่ถ้าในมุมผมเนี่ยแมนซิตี้จะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าเพราะอย่าลืมว่าพ่อของเขาก็คืออาร์ฟฟิงแกฮาแลนด์เคยเล่นกับแมนซิตี้มาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าแมนซิตี้กระโดดเข้ามาสนใจเออร์ลิงฮาแลนด์เมื่อไหร่เชลซีลำบากแน่นะครับแล้วอย่าลืมว่าคุณอาเกโร่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ผมเชื่อว่าแมนซิตี้เขาจะไม่ใช้กาเบรียลเคซุสแน่ๆครับเพราะเคซุสก็ยัง คาดหวังไม่ได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าแมนซิตี้เนี่ยที่กำลังโดนจับตาเรื่อง Financial Fair Play เนี่ยพวกเขาจะขยับตัวในการดึงเออร์ลิงฮาแลนด์หรือเปล่า แต่ถ้าดูไทม์ไลน์อย่างที่ผมบอกหรือ timing เวลาเนี้ยมันคือช่วงเวลาที่แมนซิตี้สามารถดึงเออร์ลิงฮาแลนด์ได้เลยนะครับ เพราะกุนอาเกโร่30 แล้วเจ็บออดแอดไม่ค่อยได้เล่นเออร์ลิงฮาแลนด์จะไปอุดรอยรั่วตรงนั้นพอดี อย่าลืมครับ ถ้าอย่างที่บอกนะ ถ้าแมนซิตี้เข้าสู่ตลาดเมื่อไหร่ เชลซีน่าจะเป็นรองแมนซิตี้อันนี้ต้องยอมรับ ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้ความสนใจเออร์ลิงฮาแลนด์เท่าไหร่นะครับ อย่าลืมว่าเขายังมีมาซิยาลยังมีมาคัสแรชฟอร์ดยังมีเมสันกรีนวูดเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะผมว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยจากที่เราตามข่าวกันมาในหลายสื่อหลายสำนักเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่โรมันอับราโมวิชชื่นชอบมากๆ ที่ผมพูดแบบนี้เพราะอะไรครับ ผู้เล่นคนไหนที่เสี่ยหมีชอบเสี่ยหมีจะออเดอร์ทันทีครับเหมือนลักษณะของอังเดรเชฟเชนโก ไม่สนใจครับว่าจะสามารถปรับตัวเล่นใน Premier League ได้หรือเปล่า หรือว่าค่าตัวจะเท่าไหร่ ถ้าเสี่ยหมีชอบเมื่อไหร่แกชี้นิ้วสั่งเอามาได้เลย เพราะฉะนั้นกรณีของเออร์ลิงฮาแลนด์มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนกรณีของคนที่เชียร์ลูคาคูเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้า ลูคาคูเนี่ยจะมาเนี่ยอย่างเดียวเลยที่เป็นจุดแข็งเลยคือเขาผ่านการเล่นใน Premier League อ๋อแต่ผมลืมบอก อย่าลืมว่าโทมัสทูเคิลแกทำดอร์ทมุนด์มาก่อน แกผ่านบุนเดสลีกาและผมเชื่อว่าแกเนี่ยน่าจะให้เครดิตนักเตะที่ผ่านการเล่นบุนเดสลีกาหรือลีกที่แกคุ้นเคย ดูอย่างติโมแวร์เนอร์ ดูอย่างไคฮาเวิร์ต ดูอย่างรูดิเกอร์ที่เคยเล่นนักเตะพวกนี้เยอรมันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เหมือนจะเขาเรียกอะไรถึงแม้ว่าทูเคิลจะให้โอกาสนักเตะทุกคนก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแกก็คงจะต้องเลือกนักเตะที่เป็นด้วยความที่เป็นเยอรมันและเป็นชาตินิยมเนี่ย แล้วก็นักเตะที่ผ่านจากเวทีบุนเดสลีกาที่แกคุมมาทั้งชีวิตอ่ะคุมไมซ์คุมดอร์ทมุนด์ผมเชื่อว่า ลึกๆแล้วเนี่ยภาษีน่าจะดูดีกว่า แต่ก็มันก็ย้อนแย้งนะครับ อย่าลืมว่าในกรณีของเมสันเมาท์ก็เป็นนักเตะอังกฤษเขาก็พิสูจน์ตัวเองได้ดี แต่กรณีของเออร์ลิงฮาแลนด์กับโรเมลูลูคาคูถ้าถามในมุมผมเนี่ย ผมมองว่าเชลซีเนี่ย มีโอกาสออกได้ทั้งสองทางเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครที่ฟังคลิปผมเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยลูคาคูมันมีข้อดีคนละอย่างไม่แปลกครับไม่ผิดนะครับลูคาคูมีประสบการณ์ถึงแม้ว่าจะอายุ 27 ปี แต่ก็ยังเล่นอีกตั้งหลายปี แล้วก็เรื่องของการยิงประตู ก็ยังเป็นสถิติยอดเยี่ยมสถิติใกล้เคียงกัน แต่มันก็จะมีข้อย้อนแย้งครับ ถ้าคุณมีเขาเรียกปักหมุดในใจแล้วว่าคุณชอบเออร์ลิงฮาแลนด์ถ้าคุณปักหมุดในใจว่าชอบลูคาคูไม่แปลกที่คุณจะหาเหตุผลมาถกเถียงกันในคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ถ้าในมุมผมผมฟันธงนะฮะ ผมอยากได้ทั้งคู่ แต่ถ้าต้องเลือกจริงๆนะครับ เราจะไม่จับปลาสองมือ ผมขออนุญาตเลือกเออร์ลิงฮาแลนด์เนื่องจากหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าอยู่ในมือโทมัสทูเคิลผมเชื่อว่าเขาจะทำได้ดีอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมเป็นถ้าถามในเยอรมันเนี่ยผมเป็นแฟนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยผมมีโอกาสได้ดูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลายครั้ง ผมว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กับเรื่องของการปรับตัวในอังกฤษเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหา แล้วดูสภาพร่างกายสรีระเรื่องการฝึกซ้อมความมุ่งมั่นตั้งใจเออร์ลิงฮาแลนด์ค่อนข้างจะโอเคกว่า ผมอาจจะติดภาพของโรเมลูลูคาคูที่ผ่านมากับเชลซีก็ดี แต่ถึงแม้ว่าเขาอายุยังน้อยนะครับ คือบางครั้งเล่นกับอินเตอร์เล่นกับแมนยูเนี่ยหลายครั้งผมว่าเขายังดูเป็นตัวตลกอะ่ะยังดูเป็น เรื่องของลูกยิงเรื่องของอะไรมันยังดูแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ซึ่งตรงนั้นไม่ได้ผิดนะครับเป็นมุมมองแต่ละคนที่บอกเฮ้ย คุณปาล์มตัดสินใจแบบนี้มันเป็นการตัดสินใจที่เรียกว่า ตัดลูคาคูไปหรือเปล่าแต่ผมมองว่าเรื่องอายุด้วยนะผมมองสำคัญว่าเออร์ลิงฮาแลนด์พออายุยังน้อยเนี่ยเชลซีมีเวลาในการ เรียกว่าใช้งานหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเล่นไม่ได้จริงๆก็ส่งยืมยังมีโอกาสลูคาคูเนี่ยถ้าเราซื้อมาเล่นไม่ได้ อย่าลืมผ่านไปปีหน้าเขา28 29เนี่ยส่งยืมกลับไปกลับมา30หรือ29แล้วเนี่ยผมว่ามันอายุการใช้งานมันก็แทบจะหมดแล้วแล้วผมเชื่อว่าถ้าถามอีกเรื่องนึงนะฮะเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้เนี่ยการคุยกับดอร์ทมุนด์กับการคุยกับอินเตอร์เนี่ยผมว่ามันแตกต่างกันผมว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่ ถ้าเงินถึงเงินมาก็พาหลุดเพราะที่ผ่านมาดอร์ทมุนด์ก็ไม่ได้ล้างผู้เล่น อย่างมัสฮูเมลก็ดีนะฮะหรือแม้กระทั่งตัวหลักๆอย่างเลวานดอฟสกี้มันก็คือตั้งแต่หลายคนก็สามารถย้ายออกจากทีมได้เพียงแต่ถ้าเงินถึงขณะที่ในปัจจุบันเนี่ยผมว่าอินเตอร์มิลานของในกลุ่ม ซูหนิงเนี่ย ที่ทีมจากจีนก็คือเจียงซูซูหนิงเนี่ยล้มไปแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาการเงินเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่านักธุรกิจของจีนเนี่ย กับการทำอินเตอร์มิลานในยุคของคอนเต้ถ้าเราดูคอนเต้ในยุคที่ผ่านมาเนี่ยอินเตอร์กำลังลุ้นแชมป์เซเรียอาอิตาลีซึ่ง ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นแชมป์ผมมองว่าอินเตอร์กำลังสร้างทีมกำลังจะล้มยูเวนตุสแล้วผมเชื่อว่าพวกเลาตาโรมาร์ติเนส พวกโรเมลูลูคาคูอเล็กซานโดบาสโตนีหรือแม้กระทั่งพวก มิลานสกินเนียนะครับ เซฟานเดอร์ฟรายพวกนี้มันเป็นกำลังหลักของอินเตอร์มิลานและผมเชื่อว่าถ้าอินเตอร์กำลังลุ้นแชมป์ เซเรียอาอิตาลีอย่าลืมปีหน้าเขาต้องป้องกันแชมป์แล้วปีนี้เขาล้มเหลวกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากๆคือการตกรอบโดยที่ไม่ได้ไปเล่นอะไรเลยผมว่าดูสถานการณ์ การขายทั้งสองทีมดอร์ทมุนด์มีแนวโน้มที่จะปล่อยผู้เล่นได้มากกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยที่ผ่านมาอย่างที่บอกถ้าไปคุณไปสังเกตบุคลิกเขา สามารถปล่อยผู้เล่นอย่างอิลคายกุโดกันได้คือถ้าเงินถึงก็พร้อมปล่อยขณะที่อินเตอร์เนี่ยมันดูเป็นตรงข้ามครับอินเตอร์ดูกำลังสร้างทีมแล้วเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตบยูเว่ให้ลงไปได้มากที่สุดเพราะที่ผ่านมายูเว่กินแชมป์มาเป็น10ปีนะทั้งยูเว่ทั้ง ลาซิโอโรม่าช่วงนี้ที่ดูตกอินเตอร์เนี่ยปีนี้เป็นช่วงที่ peak ที่สุดแล้วแล้วเป็นสิ่งที่ผมว่าคอนเต้ต้องการจะทำให้อินเตอร์อยู่ในระดับ top อยู่เป็นแชมป์เซเรียอาอย่างน้อย5ปีก็ต้อง3สมัยหรือ4สมัยนานๆจะตบยูเว่ลงไปสักทีเนี่ยผมว่าการขายลูคาคูซึ่งเป็นผู้เล่นระดับ top เลยนะครับ ที่ผมไล่เมื่อกี้ทั้งสกินเนียฮันดาโรวิชบาสโตนี่ผมเชื่อว่าเบอร์1ของอินเตอร์มิลาน ในปัจจุบันเนี่ยถ้าให้ไล่3คนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าลูคาคูจะเป็นผู้เล่นอันดับแรกๆเลย ที่เป็นคนสำคัญลองมาจะเป็นนิโคโลบาเลล่าอาจจะเป็น อาชาฟาคิมีซึ่งผมเชื่อว่าผู้นี้ก็ไม่ได้สำคัญผมว่าเบอร์หนึ่งของ อินเตอร์มิลานก็คือโรเมลู ลูคาคูเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์การจะปล่อยผู้เล่นเนี่ยจุดหนึ่งที่ผมมองว่ามีความเป็นไปได้ก็คือ เนี่ยแหละครับดอร์ทมุนด์จะปล่อยเออร์ลิงฮาแลนด์ให้กับเชลซีถ้าเงินถึงนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าเงินถึงแต่ผมเชื่อว่าเชลซีจะไม่ทุ่มขนาด150ล้านที่เหลืออยู่ที่การอฟสกายาจะไปเคลียร์กับมิโนไลวาล่าได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะนี่คือการวิเคราะห์นะครับผมลองชี้เส้นทางว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนบทสุดท้ายจะไปลงที่อันเดรเบลติ หรือเปล่าเพราะจากข่าวแต่มันเป็นข่าวจากเดอะซันนะครับอย่างที่บอกว่าเชลซีเล็งกองหน้าตัวเป้าไว้หลายคนแต่ผมเชื่อว่าซัมเมอร์นี้เชลซีน่าจะเสริมทัพกองหน้าตัวเป้าค่อนข้างแน่นะครับอ่ะฟังคลิปผมแล้วครับ ลองดูว่าตรงใจของคุณหรือเปล่าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์หรือจะเป็นโรเมลู ลูคาคู ลองแสดงความเห็นเข้ามาครับไม่ผิดครับแสดงเข้ามาลองดูว่าความคิดคล้ายกันหรือเปล่าเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ว่าทำไมต้องฮาแลนด์ทำไมต้องลูคาคูนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับปิดท้ายขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยครับ Suzuki Way of Life รวมไปถึงสิงห์ World of Football นะฮะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทกันด้วยขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ